แวะลานพยาบงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจ
แม่งพวกชอบเผารถเอาไว้พวกเชียร์เนี่ยไอ้พวกพิงค์อ่ะ
บนโลกเนี่ย
นอนเลย
ลามาลามาลาโมโลเดิมมันก็ตะมุยตะมุย
ห้าสิบ
มีใจมีใจตำรวจมีช่วยบอกมีใจเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไม่เองดูตำรวจดีๆเลยไอ้พวกผู้หญิงคนนี้มันเริ่มมันจะใช้มันจะใช้มันยาละในการ
ขอห้าสิบขอห้าสิบ
คุกคีอะทำคุกคีตำรวจให้ตำรวจช่วยเขาอะ
งั้นเรางั้นเรางั้นเราก็คุกเหมือนกันนะอาติ
ไม่เองคุกคนเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปรวม
คุกข้าว
คุกคามอ่ะ
คุกกามอ่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนพพลครับครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากขึ้นจริงครับร่ำรวยทองครับขอบคุณมากครับเร็วๆครับ ขอบคุณสิริออนครับมาสิบดาวขอบคุณมากครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่านี้นะครับร่ำรวยทองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรับๆครับ
อย่างเตียงพยาบาล
แล้วนี่ไปไหนอะ เตียงพยาบาลก็ตะเกียบมา
อย่างช้อน
พริก
อย่างเก้าอี้
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
หวั เกลียตี
อย่างบุหรี่
ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์
ก็ถือว่าอยู่เป็นนี่คือเป็นตลกได้นะเนี่ยเราสามคนนะ
ใช่ได้ใช่นะ
ซัมโบ
โกโก้
อะไรอะซัมโบอะไรอะ ซัมโบอะอะไรอะ
อย่างพะโล้
เตาแก๊สปิกนิก
อืม เออไม่รู้ ไอ้จุ่มมึงเจอเตียง
ไปต้นตีเนี่ย
มึงเจอเตียงไปนอนที่บ้านเลยหรือเปล่า
กูจะตายเมื่อกี้ตีเหยียบกูเกือบตายนะ
มันแค่หัวไอ้มิด
นะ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  นะนะเอาเข็มใหญ่ไปก่อนนะ
<laughs> ฉีกไม่ฉีกไง
ไม่เรียกนะดิ
เรียกป้าได้อะ
ลุงไม่มามาดูอาตีทาละกันนะ
ขอบคุณอานัทครับพี่ดาวผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่านี้นะครับ
ดูดิดูดิดูดูดูหมอเหลี่ยมดีเหลี่ยมเตอะเหลี่ยมแต่ไกลเลยอะ
ครับ เชียงรายหนาวโพด
เลยว่าเหลี่ยมอะ
โคตรหนาว
เรียกอะไรครับ
ฝนมันตกทั้งวันเลยอะแล้วแม่งอยู่ไม่ได้จริงๆแม่งหนาวแบบ โอ้ my god หนาวน้ำตาไหลอะแต่น้ำตากลายเป็นน้ำแข็งอะ
ไปพร้อมละ
เลิฟโซซา โทษทีครับหมอผมกดผิดโทษทีครับ
หมาย
ไปซ่อมไปซดล่อมกัน
ไม่ไงมีคนเล่า
ไปหาซุกที่เคิร์กก่อนแป๊บนึง
ไอ้มึงมาแล้วนะ
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ ทั้งวัน
ทำไมอ่ะ
มันโพสทุกวัน
มันโพสถึงใครอ่ะ
แม่งแคปชั่นเดียวแบบวะ
ไม่รู้ เอ็งเอ็งเซลดิจุกเอาดิ
สวัสดีครับสงขลาหิมะตกเหรอใช่เหรอ จะได้หิมะยัง อาติเรียนกฎหมายเราไม่ได้เรียนกฎหมายนะ มีแม่คะน้าไหมครับไม่มีครับมีแต่แม่กะหล่ำอะไรอะ อะไรอะเขามีแต่แน่แม่คันนิ้ง
แล้วอย่างภูเขาอ่ะ
ลูฟี่
อย่างเรือดำน้ำอ่ะ
คุโรซากิอิจิโกะ
แล้วอย่างไอ้จุกอ่ะ
มุรายามะ
ไม่อาบน้ำ
เพื่อพูดเพื่อ มึงรู้ไหมเราเอ็กซ์จะพูดว่าอะไรมึงเชื่อกูไหมเขาต้องบ่นบ่นกูแน่เชื่อกูดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงแท็กเขาดิมึงแท็กเขาดิ
นั่นแหละฝนกดจะไม่พูดเลยใช่เหรอ คือคือบอกก่อนครับว่า ต้องบอกก่อนครับว่า คือในชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งว่าอยากไปนราธิวาสปัตตานียะลานะเขาบอกว่ามันสะอาดมากมันเป็นจังหวัดสามจังหวัดที่ เราในความคิดของคนไทยเราส่วนมากจะคิดว่ามันอันตรายถูกต้องไหมมีเหตุการณ์ไม่เหตุการณ์ไม่สงบเต็มพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดใช่ไหมแต่แต่หลังจากที่ดูคลิปหลายคลิปมานะครับอุ้มมองว่าสามจังหวัดชายแดนพวกนี้น่าเที่ยวโคตรๆเพราะว่ามันไม่มีคนเที่ยว
อาตี๋
เออว่าไงเซิร์ฟอยู่หน้าคุกน่ะ
เออเดี๋ยวเซิร์กเดี๋ยวเซิร์กออกไปแล้วไปซ่อมพวกไอ้ที่ลากไอ้หนวดเปล่า
ได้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 จัดไป
เออใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเอาก่อน
อ่า
เมื่อคืนอาตี๋ได้เท่าไรทีดี
ทีดีได้เท่าไหร่โอ้จำไม่ได้เลยครับเยอะมากประมาณบวกประมาณสี่ห้าพัน
ถามจริงนะ ไม่ค่อยบูลลี่อ่ะ
ขอบคุณครับเอนโซครับร้อยดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับร่ำรวยทองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วครับ
กูไปถ่ายรูปไปลงสมาคมคนชอบบูลลี่ก่อนนะ เดี๋ยวกูให้เขาประจาน
แบนนี่
ประจานเจ็ดชั่วโคตร
ต้องมาแล้วตีนราธิวาสเนี่ยได้ครับ
ไม่ไม่ในเฟซบุ๊กอ่ะจะแบนไหม
เราเรียกอาบไหมวะ <laughs> อาติจุกไม่อาบน้ำอีกแล้ว แม่ง
เที่ยวในจังหวัดยังไม่หมดเลยใช่เหรอ เห็นปะ ไม่เราในความคิดเราโอ้บอกเลยในความคิดพวกเรือโดยเฉพาะอัวเองอะ เราได้ยินข่าวเนี้ยมันเหมือนเป็นการปลูกฝังอะครับปลูกฝังเพื่อไม่ให้มาเที่ยวจังหวัดพวกเนี้ยแต่ว่ามองว่า มันเป็นจังหวัดที่มันไม่ได้มีอะไรอะเข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ปะมันเดี๋ยวว่าไปให้ดูจบว่าไปให้ดู เดี๋ยวว่าไม่ดูว่ามันไม่ใช่ในความคิดเราอัวมองว่าการปลูกฝังเนี่ยมันปลูกฝังเราโดนเราคนเราอะโดนปลูกฝังมาเยอะมากครับหลาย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 อย่างหลายๆเรื่อง สิ่งที่มันจะทำให้การปลูกฝังเนี้ยหายไปก็คือเราได้สัมผัสของมันจริงๆ เราได้เราได้ไปจริงๆเราจะได้ดู เราได้รู้ว่า สิ่งที่เขาพูดกับความเป็นจริงที่เราเห็นเนี่ยมันแตกต่างกันไหมเออเดี๋ยวว่าไปให้ดู มันไม่ได้ มันไม่ได้อันตรายโอ้มองว่าโอ้เชื่อได้โอ้เชื่อได้อย่างหนึ่งว่า มันไม่อันตรายอย่างที่เราคิดแน่นอน
สบู่ก็ไม่แพงกินตัวจุกแรงได้ไง <laughs> ไอจุกมันอาบน้ำทุกปีนะตีรู้ปะ
ใช่เหรอปีละครั้งนะ
มันมันอาบทุกทุกเทศกาลสงกรานต์นะ
<laughs> อาบสามวันติดนะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ทิ้งไปเลย
แล้วก็ไม่อาบทั้งปี ประเทศไอ้ ไอ้นี่เอ่อ ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันไอ้นี่แม่งอาบไปแค่สามวันอะ
ไอ้นี่ใครอ่ะ เฮ้ยนี่ใครอ่ะ เฮ้ยหรือใครอ่ะ
<laughs>
ฮะ
อะ
หรือใครเนี่ย
ซัน
ซันไหน ครอบครัวไหนเนี่ย
คนเดียว
โอเค
อะไรแก๊งไปไหนวะน้องชาย
ไม่มีแก๊งออกมาแล้ว
ใช่เหรอแล้วอยู่กับใครอะ
ตอนนี้อยู่คนเดียว
มีตังค์ปะสักหมื่นหนึ่ง
จะเอาเหรอ
อืม
จริงจัง
อืม
เลขอะไร
ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย ให้จริงว่ะ
แบ่งหมื่นหนึ่ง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 
ขอบคุณมากน้องชายขอบคุณมากน้องชายเฮ้ยมันให้จริงว่ะ
ตี๋มาผมก็พร้อมมาเที่ยว
หมื่นหนึ่ง
เหี้ย
ที่สวยสวย
เก้าเก้า
ครับขอบคุณครับแบงค์
มึงอ้อนวอนกูดิมึงอ้อนวอนกูมึงอ้อนวอนกู
เก้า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  ไม่ไม่ไม่เร็วเก้าเก้า
มึงบอกว่าพี่แจ็คครับ
ไอ้แจ็คครับ
โควิดอีกปีนี้ล่าสุดแม่งไม่ได้อาบปีเนี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
กรบคุกใหญ่เพื่อ เพื่อ
ปีนี้มึงก็ไม่ได้อาบน้ำเลยจุก
เออ
แม่งไม่มีสงกรานต์ไง
ปีหน้าปีหน้า เอาละรับสงกรานต์มา
<laughs> แป้งกระโบกโสโครกได้ไงเขาถาม
แม่งมึงแบนมันดีแม่งใครพิมพ์วะ
เฮ้ยครับครับสิบห้าแล้วครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนครับร่ำรวยทองแล้วขอบคุณมากครับ
โดเนทแรงเกินอ่ะ แม่งสรรหาพิมพ์นะแทนที่จะ donate มาเออได้ตังค์หน่อยด่าแม่งพิมพ์มาเฉย
ครับ แล้วครับ ไหนไหนใครอยู่ใต้บ้างครับพิมพ์หนึ่งหน่อยใครอยู่ใต้บ้าง ใครอยู่ภาคใต้บ้างครับ อยากรู้คนช่องอยู่ใต้ในในในช่องวัวเยอะครับ คนที่คนติดตามว่าอยู่ใต้เยอะมากเยอะมากๆปัตตานียะลายังมีเลยอ่ะคิดดูดิบางทีอ่ะ
เอกลองยิ้มดิน้องเอกลองยิ้มดิ แบบยีฟันอะ โหเชี่ยฟันอย่างกับข้าวโพดแม่ง
น้ำก็อาบทำไมเอ้ยน้ำก็อาบแต่ปากผมเหม็นทำไม
<laughs>
น้ำก็อาบแต่ปากผมเหม็น
โหฟันแม่งเลยกับข้าวโพด
อันนี้ลืมฝัดกันปะเนี่ย
ไว้ล่ะ
เอาเหลือง
ใต้บ้านครับบอกหนึ่ง
ทำไมอ่ะก็กูรักอ่ะ
ใต้ถึงบ้านเออต้องมีคนเล่นอยู่แล้ว
<laughs> รักใคร ไม่ได้หลวงเหรอ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงไม่พูดถึง
เอ๋
ฮะ
อะไรครับผมรอรับเพื่อน
ถอดหน้ากากหน่อย
หัวเองหรือก็รู้หัวเองหัวใส่หัวหน้ามันในนี่หน้ามันในนี่อะถอดได้เออหน้ามันบั๊ก
หน้าบักเหรอ่ะ อ่า ใส่ไปใส่ไป
คอมเมนต์ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกเอาทูบ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอใช่ใช่ daddy อาตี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 
ผมอยู่สุดนราธิวาสครับคนละ อะไร
daddy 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 อยู่ข้างใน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 
ไหนอะ เข้าไปดิไอจุกเข้าไป เดี๋ยวคุยกับตำรวจไอจุกเข้าไปช่วยไอแจ็คโอ้ ไม่เองมึนจังว่า
ใครวะเสียงใครวะ เอ้ยอาติทำไร
เซิร์ฟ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 ช่วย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 แจ็คไอไอไอ daddy อยู่ข้างในอันนี้มันจะตีแจ็ค
พักพักอาวุธไม่ได้ว่ะไม่ได้พักอาวุธไม่ได้เป็นไรวะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
พักอาวุธไม่ได้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยตลอครับตลอตลออุดรตีครับตลออุดรตีอย่าอาวุธมาตีเลยครับ
พักอาวุธไม่ได้พักอาวุธไม่ได้
อุดรตีครับ
หิวนะหิวนะ
โอ้มันเกินไปเปล่ามันเกินไปเปล่าเขายังไม่ออกจากคุกเลยนะมันเกินไปเปล่า
กูหิวนะผม โอ้เกินมึงเกิน
โอ้ ก่อความไม่สงบรุนแรงเกิน
ดูดิดูดิดูดิอาตีอาตีอาตีดูดิมารออีกแล้วอาตีดูดิดูดิหิว หิวนะ
โอ้โห
โอ้โหดูดิเขาหิวนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟช่วยแจ็คหน่อยข้างในช่วยแจ็คหน่อยพี่คุมตำรวจให้ อ่ะแล้วลืมไปกวนส้นตีนเขาทำไมอ่ะเอาไม่เข้าใจเลยว่ะ
มาแล้วคุณตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยตลอดตลอดตลอดดูนี่ตลอดจับเลยตลอดจับเลย
ตาตลอดช่วยผม
ตลอดจับเลยตลอดจับ
หยุดหยุดหยุด
ด้วย
เลย
หยุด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 
ตลอดจับเลยครับดูดิหยิบอาวุธอ่ะเขาหยิบอาวุธอ่ะ
ช่วยผมด้วย จะแตกแล้ว
เขาหยิบอาวุธอ่ะดูดิเขาทำร้ายอะครับโอ้ย เขาทำร้ายหมดเลยสองคนเลยอะครับตลอดโอ้ยสามคนเลยครับ
อะไร
ตลอด เขาทำร้ายสามคนเลยครับ
ช่วยผมด้วยคุณตำรวจผมเป็นคนให้คุณตำรวจมา
ไม่คือผมเข้ามาพวกไม่ผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมเห็นสามคนเนี้ยสลบอยู่แล้ว
อ่าแล้วเขาเหลือคนเดียวอะครับอ่ะ เขาเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรผมต้องป้องกันตัวผมเพิ่งมาผมเพิ่งออกจากคุก
อ่ะ อ่ะดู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 เขาพูดแล้วครับไม่ไม่ได้ป้องกันหรอกครับเขาเรียกทำร้ายหมดเลยสามคนสลบแล้วนะครับต่อหน้า
ผมโดนดัก ผมป้องกันตัวครับคุณตำรวจผมหนึ่งคน
เหตุการณ์มันซึ่งต่อหน้าเลยครับตลอ
ผมหนึ่งคนครับผมหนึ่งคน
เขายังไม่ทำอะไรเนี่ยครับไม่มีอาวุธเลยเขาไม่ได้ถืออาวุธเลยครับดู
ตำรวจคุณตำรวจถ้าไม่เชื่อผมนะไปถามตำรวจได้เลยว่าใครให้ผมมา
เขาไม่ถืออาวุธเลยครับ เขาไม่ถืออาวุธเลยครับ
ผมผมบอกให้ตำรวจ
อ่า
ดู
มาที่นี่เอง
อ่าอ่าถูกครับถูก
ใจเย็น
ดูดิครับดู
อันนี้คือ
ผม
พี่ได้ที่ป้องกันตัวใช่ไหม
ดู ดู
ใช่ผมต้องป้องกันตัวผมจะแตกแล้วเนี่ย
อ่าแล้วทั้งหมดทั้งหมด
โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ยคนที่สลบด้วยเนี่ยเขาจะโดนทะเลาะวิวาทกันนะครับผม
โอ้โห ส่งหมดเลย ส่งหมดเลย
ใช่ใช่ทั้งสี่ทั้งทั้งตอนเนี้ยทั้งสี่คนจะโดนทะเลาะวิวาทกันนะ
โอ้โห
แต่แต่ผมเป็นคนที่เรียกตำรวจมาจริงๆนะผม
โอ้โห
อ่าอ่าใช่ใช่พี่เดดดี้
ผมต้องการความปลอดภัยจริงๆ
ใช่ครับใช่อันนี้ผมเข้าใจครับแต่ว่า
ไม่ไม่ถ้าเขาตีสลบหมดแล้วเขาก็เรียกมาก็ได้เขาปล้นเรียบร้อยแล้วด้วยดูจากทรงละเขาจะปล้นเรียบร้อยแล้วด้วยครับเนี่ยเขาทำการปล้น
ไม่ภาพภาพ
ไม่ไม่ไม่ปล้นครับไม่มีการปล้นแน่นอน
เรียบร้อยแล้วด้วย คุณคุณตำรวจดูดูคนดูได้เลยน่าจะโดนเรียบร้อยแล้วครับน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะครับ
พี่เดดดี้ครับพี่เดดดี้พี่เดดดี้ขออนุญาตนะครับ
ครับ
โทรศัพท์มีมากกว่าหนึ่งเครื่องแน่นอนดูจากทรงละ
นะฮะ
นะมามานี่หนะครับ
โทรศัพท์มีเกินอยู่แล้วครับผมอ่ะ
เห็นปะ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 มีเกินอยู่แล้วครับมีเกิน
โทรศัพท์มีเยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อยู่แล้วครับดูดิ
คือ
มีเกิน
พี่
มี
อยู่แล้ว
เดดดี้แล้ว
เยอะได้อยู่แล้วครับ
ดูดิ
ไม่คุณมีกี่
มีเต็มที่ก็
มีเกิน
เครื่องครับ
สามเครื่องอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ไม่แล้วทำไมคุณมีสามเครื่อง
เครื่องครับ
ดูก็รู้ดูก็รู้
มีอยู่สามเครื่องครับ
โอ้ยมีมีพอดีเลยนะเออดีจริงๆเลยว่ะ
แต่ถ้าไม่เชื่อผม
เอ่อ
เออ
ก็ได้ครับผมผมไม่ได้ว่าอะไรไม่เชื่อลองตีผมทีเดียวก็ได้ครับ
เออไม่เหตุการณ์มันจะอยู่แล้ว อยู่แล้วครับเหตุการณ์
ไม่ผม
ตีผมทีเดียว
มันอยู่
ผมเชื่อไม่คือผมเชื่ออยู่แล้วว่าไม่ไม่ผมเชื่ออยู่แล้วว่าตอนเนี้ยคือคุณทะเลาะวิวาท
แตกเลย ต่อยทีเดียวก็ได้ ผมต้องป้องกันตัวครับ
อ่าอ่ามันคือมันกลายเป็นทะเลาะวิวาทครับ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่เขาเรียก
นะนะแต่ว่า
ถ้าตำรวจไม่มานะ
ป้องกันตัวแล้วครับ
แต่
ผมจะถูกตีอีกครับงานเชื่อ
คือผม
อะไรยับ
ผมได้เลย
อ่ะผมมาจับข้างนอกได้หนึ่งแล้ว
คือยับคืออะไรครับ เออเขามาเขามาตี
ใช่
อ่า
อะครับอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย
โอ้แม่งโคตรโง่เลยสามคนเนี้ยตายหมด
สามคนเนี้ย ถ้ามีคนไหนโทรศัพท์ไม่ถ้าถ้าถ้ามี
เขาพยายามทำร้ายร่างกายผมจริงๆ ดูดูนี่ดูกระบองยังคามืออยู่เลยเห็นไหม
เออ
อย่างเมื่อครับ
ครับครับเข้าใจแต่แต่คุณ Xerx เนี่ยเพิ่งโพสต์รูปนะแปลว่าเขาจะต้อง
ใช่
ใช่
ควรจะมีโทรศัพท์
ใช่ครับ
อ่าถ้าเขาไม่มีแสดงว่าคุณปล้นนะพี่เดดดี้
ผมผมยอมรับครับผมผมไม่ยอมยอมรับผมยอมรับอันนี้กระทงหนึ่งของผมเลยพูดคนออกมา
อ่าโอเค
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะแค่รู้แค่เขามีเจตนาแล้วเขามีเจตนาที่จะทำร้ายแล้ว
ใช่ ก็มา พอถามว่าเชิร์ฟเซิร์ฟผม
เขามีเจตนาที่ทำร้าย
ไม่ไม่
มาครับ
แล้ว
ไอเรื่องเจตนาเนี่ยคือเขาป้องกันตัว
มันไม่ได้เขาเรียกทะเลาะวิวาทกันหมด
นะ ไม่ไม่ไม่คือเขาเขาแจ้งเขาแจ้งเขาแจ้งตำรวจไว้ก่อนแล้วเขา
เขาเรียกทะเลาะวิวาทกันหมดเขาเรียก แล้วเขาปล้น แล้วเขาปล้น
ออกกันตัว
แจ้งตำรวจก่อนก่อนจะนั่นมาแล้ว
และเขาปล้นและเขาปล้นเขาปล้นก็คือเขาปล้น
อ่าอันนี้อันนี้เขาจะอันนี้เขาต้อง
เอาผมผมก็โดนครับผมยอมโดน
เขาชิง
โดน
ครับ
ทรัพย์
อันนี้อันนี้
ผมโดนผมยอมโดนอยู่แล้ว
ทั้งสามท่าน
อ่าอ่าเขาต้องโดนอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเมื่อกี้เขายอมรับ
โดนโดนผมยอมโดน
อ่า
โอ้เป็นคนที่แบบอะไรขนาดนี้วะ
เนี่ยเรียกหมอมาหน่อยเรียกหมอมาหน่อยมีสลบในคุกสามคน
สุดยอดจริงๆว่ะ สุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โห
ขอขอหมอหน่อย
อย่างน้อยอย่างน้อยว่าไม่เหลี่ยมเหมือนเรือ
ทำทำ บอกว่าบอกว่าปกป้องแต่ปล้นหมดเลยบอกปกป้องเขาเรียกปกป้องตรงไหนเขาเรียกชิงทรัพย์เขาเรียกชิงทรัพย์แล้วครับ
ไม่ ไม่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 ชิงทรัพย์ไม่ชิงทรัพย์
อะไรไม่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 แต่โทรศัพท์อยู่ข้างในโอ้ยอย่าแถขอร้องขอร้อง
อย่างน้อยอย่างน้อย ตำรวจครับ
ขอตอรอเพิ่ม
ครับอย่าแถครับ
ผมผมอยากตีผม
ด้วยนะครับ
อย่าแถนะครับ
ผมผมผมพูดตรงๆนะผมอยากตีหัว
อย่าอย่าแถครับ
นี่มากเลยแต่มันใส่หน้ากากด้วยครับเนี่ย
อยากแถครับอย่าแถครับอย่าแถครับ
มันใส่หน้ากากด้วยอ่ะ
คมคูอีกคมคูคมคู
อ่าอ่าดูดูดูเขา
อ่า
มันใส่
อยากตี
ใจเย็นใจเย็น
หน้ากาก
นะครับให้
เย็น
ครับมันใส่
คุณพวงผม
ใจเย็น
หน้ากากมันผมไม่งั้นผมจะตีไปอีกนะ
ฟ้องครับผมฟ้องนะเขาหมิ่นประมาทนะครับอ๋อดูดิเขาหมิ่นประมาทนะครับเขาจะตีอ่ะดูดิเขาขู่ชีวิตผมนะครับ
ใส่หน้ากากครับ มันใส่หน้ากากครับพื้นที่ราชการครับคุณตำรวจ
ผมขออ้าวตลอดครับเล่าไปเล่าไปตลอด
อ่า
เล่าไปทำไมหรอครับถึงผมโอ้ถึงใส่โอ้ถอดได้เลย
เขาหน้าบักเขาหน้าบักครับ
ดูครับดูครับ
ก็หน้าบักครับผมก็หน้าบักครับครูครับ
ไหนไม่บักไม่บักไม่บักครับฮัลโหล
ผมก็หน้าบักครับผมหัวหัวดำครับ
ไม่บักครับไม่บัก ไม่บักเลยครับไม่บักเลยครับ
หัวดำครับ หัวทองครับ
ไม่บักเลยครับ
อ่าอ่าเอาเอาที่มีที่ที่มีอยู่ขอเพิ่ม
ผมหัวทองครับ
ดูดิ
อีกสักสองคนก็ได้
ผมหัวทอง
ตลอด
คนสองคนก็ได้
ครับผมหัวทองครับ
ตลอดตลอดที่จะพูดอะไรก็ดูเอานะดูเอานะ
ไอ้ไอ้ ไอ้นี่มันมันมัน
ดูนะครับเขาขู่ที่จะทำร้ายร่างกายอัวนะเขาทำร้าย
มันชอบครับมันชอบเหลี่ยมครับ
อ่าครับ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 ผมครับผมอ่าอย่างนี้นะตอนเนี้ยเดี๋ยวรอตำรวจมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอ่อพาเขาไปที่สอ
ร่างกายอัวนะ อัวโดน
คุมคุมตัวผมได้ครับผมยอมให้คุมตัวครับ
นอนะ ครับขออนุญาตแล้วกันนะ
สามารถคุมตัวผมได้ครับ ครับ
ไม่ต้องขออนุญาตหรอกเขาเป็นเหตุอาวุธการอย่างเงี้ย
ได้ครับผม
มันเกินไปอ่ะ
แต่แต่แต่ทุกคนตรงนี้ต้องต้องต้องโดนด้วยนะฮะ
ไม่เขา เขา อ่าโดนครับโดนครับ
ผมบอกเลย
ทำร้ายผู้อื่นจนสลบอะครับ
โดนโดน
ดูดิสลบเลยอ่ะโอ้โห น้องสารว่าโอ้โหพวกลือแม่งโคตรโง่เลยสามคนเอาคนเดียวไม่ลงไอเวนเอ้ย
ตีไปแล้วสามทีแจ็คมันตีไม่ตาย
โอ้
กูตีไปแล้วเหมือนกัน
กูโดนขี้แม่งตีแม่งจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ส้นตีนพี่โอ้ ไล่ Xerx ส่งมาโอ้
ไม่ไม่ไม่ผมแหกคุกมาเรื่องผมไม่เต็มมาตีต้องคิดด้วย
แล้วไม่พูดตอนแรกแล้วโอ
โดดลงมา โอ้โหแม่งดักบ่อเลยเข้าวาร์ปมาเสร็จแม่งพวกล่วงเลย
้ โอ้
ไอ้กูกูตีกับแม่งชุดใหญ่เลยนะเว้ยข้างในอ่ะไอ้แดก
กูก็ตีเหมือนกันกูตีเป็นสามทีจุก
โอ้
กูก็ตีไปสามทีมันก็ไม่ตายวะ
พี่ไม่รู้จะพูดยังไงวะอีกสามคนวะน้องชาย เอ้ย ผิดหวังโคตรแม่ง
แม่ง โดนไปโดนเขาตีสองทีทีที่สองขี้แตกเวน
เอ้า มันปล้นมาสรุปอ่ะมันปล้น มันโทรศัพท์ ขอโทรศัพท์คืนก่อนแป๊บนึง คุณตลอครับคุณตลอครับขอโทรศัพท์คืนหน่อยครับขอโทรศัพท์คืนหน่อยครับจากในตัวเขาครับขอคืนหน่อยครับที่เขาปล้นไปหมดนะครับ
ไม่กลัว อ่าเอาอ่าเอาเนี่ยเรียกอะไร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 มา
ขอคืนหมดเลยครับขอคืนหมดเลยครับ
เรียกอะไรเรียกอะไร
เลขหนึ่งสี่สามครับแล้วก็ขอเอาเอาเอาแจ้งความที่เขาหมิ่นประมาทไว้ด้วยนะเขาจะเอาชีวิตอ้วนด้วยนะครับ
หมิ่นหม้ออะไรหมิ่นหม้ออะไร
เขาเอาชีวิตอ้วนนะครับเขาบอกเขาจะกูจะตีมึงด้วยกูจะตีมึงด้วยเดี๋ยวกูตีมึงด้วย
เขาบอกแล้วลื้อลื้อลื้อ ลื้อใส่หมวกลื้อ
อะไรครับ
ใจเย็นๆ
ใส่หมวก
เขา
ใจเย็นๆ
ลื้อใส่หมวก
เขาพูดเองนะ
อ่า
ลื้อลื้อใส่หมวกลื้อ
ตลอดตลอดได้ยินหมดทุกอย่างโอ้ไม่เถียงครับ
ผมไม่งั้นผมต้องป้องกันตัว
ตลอตลอต
โอ้ไม่
เอง
ลอพา
เถียงครับโอ้ไม่เถียงอะไรเลยนะครับ
พาหมอหมอ
ผมต้องป้องกันตัวเองฮะคุณตำรวจ
ป้องกันอะไรครับตำรวจอยู่นี่คุณจะป้องกันอะไรครับมะคุณสามารถเก่งโดยที่คุณมองข้ามตำรวจเลยเหรอ
ผมยังกลัวอยู่ครับคุณตำรวจครับ
ขอถามหน่อยครับ
พี่เดดี้ไปฉีดยาก่อนพี่
ก็ได้นะครับขอถามหน่อยครับ ตลอดคิดเอา
เต๋ได้มือถือครบนะ
ไม่ไม่รู้ได้มาเครื่องเดียวอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้เข้าไปกี่เครื่องอ่ะ
ไม่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อ่ะ แต่คือมันขู่เอาชีวิตว่าหรือมันหรือหรือยอมปะล่ะอ่ะเท่านี้ดีกว่าผมพูดผมไม่เอาผมไม่เอาความอะไรก็ได้นะแต่ว่าให้ฟัง
ทำไมเข้าไปสามคนแล้วแพ้หนึ่งคนครับผม
อันนี้ไม่รู้เหตุการณ์ว่าอยู่ข้างนอกไงจะถามกูได้ไง
ก็เราอยู่ข้างนอกแต่เขาอยู่ข้างในแล้วข้างในแตกหมดเหลือแต่เขาที่เพิ่งออกจากคุกไม่เขาเพิ่งออกจากคุกไอ้ปล้นเขาโดนอยู่แล้วปล้นปล้นเขาโดนอยู่แล้ว
ไม่แล้วเอาเอาขู่ด้วยเอา
เขาโดนอยู่แล้วเขาโดนอยู่แล้วเขายอมเขายอมแล้ว
ด้วย
ยอมยอมอยู่แล้ว
เขาสารภาพแล้ว
เอาหัวชีวิตด้วยเท่านั้นแหละ
ไม่ไม่ได้ขู่ครับผมไม่ได้ควักอาวุธออกมาด้วยครับ
ไม่ขู่อะไรพูดสองรอบบอกกูจะตีมึงด้วยเดี๋ยวกูจะตีมึงด้วยเดี๋ยวกูจะตีมึงด้วยใครใกล้ครับใครใกล้คุณใครอยากใกล้คุณใครอยากใกล้คุณผมไม่อยากไปโดนน้ำลายคุณด้วยซ้ำปากก็เหม็นปากก็เหม็นแก่ก็แก่ปากก็เหม็น อะไรครับปิดอะไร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 แก่งำเหงือกละ แก่งำเหงือกละทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะคุณเอาชีวิตผมตำรวจจะไม่ทำอะไรคุณเลยทำไมผมจะพูดไม่ได้อ่ะมีอะไรบ้าง
ดูดิดูดิ
มีอะไรบ้าง
ดูดิดูดิดูดิดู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 มันดูมันดูมันคุณตำรวจปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะผมเป็นคนเรียกคุณตำรวจมาจริง
อ่าอันนี้อันนี้ผมเห็นครับผมเห็นผมเห็นในวอในวอแจ้งแล้วในวอแจ้งแล้ว
ผมต้องการความปลอดภัย
อ่าในวอแจ้งแล้ว
เขามารอผมที่นี่แล้วแล้วตอนที่ตอนที่เขาออกมา
แล้ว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 ผมปล้นครับแล้วผมปล้นยับยับเลยครับผมหิวมาก
ผมก็ต้องป้องกันตัวครับ
เอาไปหมดเลยครับทั้งเงินทั้งทุกอย่างเลยครับ
ผมไม่ได้เอาเงินมาครับผมรับประกันได้
หลายอย่างเลยครับเอาหลายๆอย่างเลยครับผมหิวนะครับผมเลยต้องหยิบโทรศัพท์มาก่อนเลยครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจพกเอางี้ค้นตัวผมแล้วว่าผมมีอะไรบ้างอ่ะผมให้อนุญาตให้ค้นตัว
มันหิวแล้วครับมันหิวแล้วครับมันหิวมากๆอะครับ มันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับมันหิวที่สุดแล้วครับ
มีเงินไหมครับคุณตำรวจ
ไม่มีครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีแค่โทรศัพท์มีสองเครื่องนะ
อันนี้เขาแสดงว่าเขาไปหมดเลยครับ
ไม่ได้เอาหมดครับ
โทรศัพท์จุกหายครับ
อ่าโทรศัพท์หายครับโทรศัพท์หายนะครับโทรศัพท์หายครับอ่าดู
มาได้ไงดูทวิตดิผมถ่ายผมถ่ายรูปไปแจ็คอยู่อ่ะ
ไม่ผม
อ่าเออจริงจริงครับ
คนเดียวครับ
ไอ้จุกโพสทวิตไอ้แจ็คอยู่นะครับแจ็คเขาหายครับ
เรื่องจริง
แล้วมาตื่นมาอีกทีเขาฟื้นมาทีโทรศัพท์หายครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ตำรวจเขาเขาส่งให้กันข้างในหรือเปล่าเมื่อกี้
ไหนอะไหนอะ
ตำรวจไม่อยู่ข้างใน
เดี๋ยวออกมาทีละคนครับ
คนนี่เขาจะส่งยังไงจะส่งยังไงขอถามหน่อยครับส่งยังไงครับ
ต้องเห็น
ครับใช่ไม่ได้เห็นครับอ้าวอ้าวนี่มั่วไปเรื่อยเลยครับมั่วไปเรื่อยนะครับเถียงไม่ได้นะเถียงข้างๆกูกูก็มั่วไปเรื่อยอะครับ
น้องๆตัวนะ
มันมีมันมีที่กระถิ่น
แบบคนไปอิ่มอิ่มแบบจุกจุกอ่ะอิ่มอิ่มแบบจุกจุกอะครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
แบบจุกจุกครับครับผม
ขออนุญาตคนตัวนะ
ได้เลยครับ ไม่ปัญหาชิว
ๆไม่เรายอมความทั้งสองฝ่ายไม่ได้หรอแบบว่าแค่ทักทายกันเล่นๆน่ะ
อ่าคุณ Xerx
ไม่เอาความดีกว่าตีแยกกันไป
คุณเอาโทรศัพท์
คุกมาแล้วพี่ใหญ่ อะไรนะ
คุณเอาโทรศัพท์ของอีกคนมาทำไม
อะไร
ไม่คุณอาตี
อะไรครับ
เมื่อกี้คุณพี่เดดดี้เขาบอกว่าเขาขโมยอ่ะ
ไม่ฟังเขาเอามาให้เขาเอามาให้อัวต่อหน้าหรือไง
เอาแบบที่เอางี้เอางี้เลยเอาเอางี้เลย เอาจะตามความพิจารณาของตำรวจดุลพินิจของตำรวจ
โอ้ย
ตอนเนี้ยดุลพินิจ
ติดคุกพี่เดดดี้
เออ
ไม่คือสามคนตอนเนี้ยโดนคดีอ่าอันนี้นะทะเลาะวิวาทนะครับทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาท
ทะเลาะกับใคร
ทะเลาะกับเขาไง
กับใคร
โอ้โห
คุณจะยอมความกันไหม
ผมผมสลบเนี่ยทะเลาะกับใคร
แต่ผมบอกเลยครับผมถ้าผมเข้าไปคุกเพราะมันตอนนี้ผมอ่วมตีนครับ
ใช่ก็คือยอมความกันไหมครับ
ยอมไม่เป็นไรผมยอมครับผมยอมความไอ้จุกยอมไหมไอ้แจ๊คไอ้หนวดยอมไหม
แล้วพี่เดดดี้ครับ
ผมผมป้องกันตัวครับผมขอค่ายาได้ไหมครับท่านอ่ะ
อ่ะ
ขอค่ายา
งั้นงั้นเราไอ้นี่คดีปล้น
ขอค่ายาเหมือนกันนะ
ขอคดีปล้นเอาดิเอาดิมาดิ
ขอค่ายาหน่อยโอ้
ยพี่
ก็คดีปล้นก็คดีปล้น
แค่นี้ดีกว่าพี่เดดดี้
คนกันเองอ่ะโอ้ขนาดปวดขี้ยังให้ไปเลย
ไหนเห็นป่ะคุณตำรวจผมเขาผมคุยเรื่องแขกกันจริงด้วยเห็นป่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไรเดี๋ยวผมให้เองผมให้อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
โอเค
กูเพิ่งติดคุกเมื่อกี้
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
เก้าครับกูก็เพิ่งออกคุกมาไอ้เหี้ยติดชั่วโมงนึงไอ้จัด
ติดคุก
ไป
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
สี่ชั่ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้
ครับมาตีแล้วครับ
เดียวไปเร็วปกติ
อาจารย์โทรศัพท์ไป
ไปแยกย้าย
เต็มแล้ว
แยกย้ายครับ
ไอ้ไอ้จุกเรียกไง
เลขเก้าเก้า
ฮะคุณจะต้องการความคุ้มครองใช่ไหม
ครับคุ้มครอง
เฮ้ยคุณตำรวจ
เอาให้ร้องกันเนี่ยเอาให้ร้อง
เฮ้ยใครไม่มีบัตรใครไม่มีบัตรใครไม่มีบัตรมีบัตรป่ะ
ใครไม่มีบัตรใครไม่มีบัตร
ไม่มีบัตรบอกบอกบอกมาไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อนไป
ซ่อมรถก่อนครับ
ไอ้บ๊อบโดนใครลากวะ
ไม่รู้
เออเฉย
เออแบบงงง
เอ้ยแต่เขาไม่มีบัตรนี่หว่าพี่แดดดี้อ่ะ
เลเวลได้นะ
เขาโดนลากแล้วนี่เออแต่เลือดไม่มีอ่ะ
ไปเลเวลเลยนะ
แต่เลือดไม่มีนะใครไม่มีเลือดใครมีเลือดอ่ะ
ไม่มี
ผมมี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 
เอองั้นเดี๋ยวกลับก็เข้าเมืองก่อนสองคน
ไอ้จะอยู่บนรถก็ได้เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยววิ่งขึ้นรถโอเคปะ
ทันอยู่แหละมั้ง
เขาเขาเอาตำรวจมาคุ้มครองนี่หว่าเมื่อกี้เขาพูดอยู่อะ
ตำรวจเข้ามาเร็วๆก็ตีได้ไง
ได้มั้ง
ใช่ปะตำรวจเข้ามาเร็วๆก็ตีได้อะ
สาตัว
ไปโรงพยาบาลก็ได้ปะ
เออโรงพยาบาลก่อนได้
บัตรประกันก็ไม่มีนะโอกาสไม่มีแล้วนะ
เออเอาไงโรงพยาบาล
ทิ้งคนไว้สองคนดีกว่าไหวป่ะสองหนึ่งไหวแล้วเขาก็ไม่มีเลือดเหมือนกันเขาซากเหมือนกัน
ไม่เขาเขาอยู่แล้วเขาอยู่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มันมีมันมีนี่อยู่ด้วยไงมันมีพวกผู้หญิงอยู่ด้วยไงกลัวโดนตีแล้วโดนลากอะดิ
โอ้มันจะลากเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะจริงอ่ะ
ไอ้จุกยังลากได้เลย ถ้ามีหลายเคสอะ
แม่งดูถูกกูนี่หว่า
โอ้โหไอสัตว์ไม่ดูถูกอะกูฝากรถกูฝากรถกับมึงไว้สองนาทีอะกูกลับมา
มันยิงแม่นอะมันยิงแม่นอะมันยิงแม่นอะ
เกินไปอะไอ้จุก คือแค่สองนาทีอะเว้ย
มันยิงแม่นอะมึงทำไงอะ งานลากใหญ่ให้กูเลยจริงไม่ไหวอ่ะ นี่เผื่อมีพี่โค้ดอยู่นี่เผื่อพี่โค้ดอยู่นี่ลองหา
โอ้ยหานี่หว่า
ใช่เหรอเฮ้ยเราเคลียร์ทีละเคส by เคสไหมเอาเอาด้วยเหรอเอานี่ด้วยเหรอ
พวกมันหมดเลยพวกมันอยู่หมดเลยเออ ขึ้นมา
เตอร์จะโดนโดนลากปะเนี่ยเวน
ขึ้นมา
มันดิวไก่บ๊อบด้วยพวกเนี้ย
เนี่ยย่ำจุดที่ย่ำจุดที่ซื้อประกันเลย
ต้องไปรักษาตัว
มึงมีมึงมีเบอร์พี่โค้ดไปล่ะโทรหาพี่โค้ดดิ
เออเออเออ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะโดนตอนนี้มันโดนตรวจสอบว่าเป็นในนี่เปล่าหมอแก๊งอ่ะ เขาไม่ให้มีหมอแก๊งเว้ย
ตรวจสอบเป็นหมอแก๊งอะไรอ่ะแค่ฮิวแล้วจ่ายตังค์
เออมึงมามึงมามึงมาฮิวที่เลเวลได้ป่ะโค้ด เออมีมาสี่คนสี่คนสี่คนมาหน่อยมาหน่อยเลเวล
เออเรามันไม่มีกฎหมายนี่ที่เนี่ย รู้ไม่ได้
มาจีเล็กไม่ได้มึงต้องมานี่ไม่มึงต้องมานี่กูต้องอยู่นี่ กูโดนปองร้ายอยู่มาเหอะเออไม่ได้มาเร็วรีบมา เออ